สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแปลงลาบนะครับ ลาบครับ ครับคนแปลงครับ ก่อนอื่นนี่สับให้ละเอียดนะครับ สับหมูให้ละเอียดนะครับ สับแต่หมูครับอย่าสับมือก็พอ ครับวิธีการครับ ใส่เลือดที่มันเป็นก้อนๆครับ จอด นี่คือเครื่องในนะครับเครื่องใน ต้มเสร็จแล้วครับต้มให้สุกนะครับ นี่ครับ ต้มให้สุกครับอร่อยมากครับ นี่คือผักไผ่หอมด่วนนะครับ นี่ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ครับนี่คือผักไผ่ครับต้นจะเป็นประมาณนี้ผักไผ่ นี่คือพริกลาบครับ คือผักชีครับ ผักชีต้นหอมครับ มีน่าจะรู้จักกันครับ มีขายทั่วไปครับ นี่คือ หอมโดน
หอมต้น
นี่คือสลัดเน่ครับหรือไม่ก็สลัดเน่ก็ได้ครับ
ผักไผ่หอมด่วน
หอมด่วนผักไผ่ครับนี่สลัดเน่ครับสามเมืองก็จะ หอมด่วนครับ จะหอมๆหน่อยครับ ครับนี่นี่ก็จะไปล้างแล้วครับ เสร็จปุ๊บ เวทล้างเลยเนี่ย
คุณต้นก็ล้างเองสิคะเป็นพ่อครัว
มือไม่ว่างเนี่ย มือแก่นี่นะครับ แก่หมัดนี่ครับ แก่แมง
กล้องอะเอาวางก่อนสิจ๊ะ
ใช่เพื่อน
แหม
เพื่อนจะถ่ายอันนี้เหรอ จะถ่ายลง YouTube แล้วเนี่ย
เรามือข้างเดียวเธอจะทำไงล้าง
มามามาใส่เข้าไป ต้องอย่างสักอย่าง เฮ้ยพี่มันอย่าจัดการเอง แกะออกมาแค่นั้นนะ
อันนี้ไม่ต้องแกะล้าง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 เนี่ย
แต่ที่ล้างแยกไว้ไงแกะอะข้างในมันจะมีขี้ฝุ่นมีมุ่น
เนี่ย
มีแมงอ่ะ
ไม่มีหรอกใบเนี่ยเธอเชื่อ
นี่ นะครับ โอเคครับ
ล้างอีกแป๊บหนึ่งมีแต่ขี้ทราย
ครับ หอมมากเลยครับบอกว่าไม่มีไม่มีบอกแล้ว ผมบอกแล้วนะไม่ไม่เชื่อผม ล้างเสร็จแล้วก็อย่างนี้มาหั่นครับหั่นครับนี่หมูก็สับเสร็จแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เตรียมเครื่องอย่างเดียวครับ และเชฟบีครับเชฟเชฟพีครับ <laughs> แปดที่มันนี่ออกไปหน่อยจ้ะ
เดี๋ยวก่อนแก
หากมันมาวะหากผักชีนี่มาวะ
เอาเลย เอา เอาไว้แปะน้ำพริกเลย
เออเอออย่างเหรอ สามรสอ่ะ
อืมแปะเอาไว้แปะน้ำจิ้มสามลูก
มึงไปกับต้นเดียวเนี่ยค่ะ
อืม
<laughs> มีแค่ต้น มีแค่สองต้นนะ
ก่อนมันมีมันมีสองต้นนะ แต่นี่เอา
เนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยจะหั่นหั่นให้หมดนะครับ